ความฝันสั้นเพียงหุงข้าว เล่ากันว่ามีนักศึกษาคนหนึ่ง ยากจนมาก ชื่อหลูเซิง ครั้งหนึ่งในระหว่างการเดินทาง เขาได้อาศัยอยู่ในโรงเตี๊ยม ความขัดสนทำให้เขาทอดถอนใจในขณะที่นั่งพักอยู่นั้น ขณะนั้นบังเอิญมีนักบวชท่านหนึ่งเดินผ่านมา เห็นอาการทอดอาลัยของชายหนุ่มเข้า จึงเดินเข้ามาหา พร้อมกับยื่นหมอนหนุนศีรษะให้ และพูดว่า อ้าว นี่แน่พ่อหนุ่ม พ่อจงหนุนหมอนนี้ แล้วนอนหลับเสียให้สบาย อย่าได้กลุ้มอกกลุ้มใจไปเลย หลับแล้วทุกอย่างจะสมความปรารถนา ในขณะที่นักบวชชราส่งหมอนให้หลูเซิงนั้น เป็นเวลาที่เจ้าของโรงเตี๊ยมกำลังลงมือหุงข้าวเกาเหลียง หลูเซิงรับหมอนจากนักบวชชราด้วยความง่วงเป็นทุนเดิม ก็หนุนหมอนใบนั้นแล้วหลับไปในไม่ช้าพอหลับสนิทเขาก็ฝันว่าตนเองเดินทางไปถึงเมืองเมืองหนึ่ง ได้พบกับหญิงสาวแซ่ซุย และแต่งงานกัน พร้อมกันนั้นเขาก็ได้เข้ารับราชการ มียศถาบรรดาศักดิ์อุดมด้วยทรัพย์สมบัติพัสถาน ลูกที่เกิดจากเขาและภรรยาก็เติบโต เป็นชายหนุ่มที่สูงส่งด้วยปัญญาและบารมี เขาใช้ชีวิตด้วยความสุขสมบูรณ์อยู่50 ปี จึงได้เจ็บป่วยและตายไป พอฝันมาถึงตรงนี้ หลูเซิงก็รู้สึกตัวตื่นขึ้น พอลืมตาขึ้น ก็เห็นนักบวชชรายังคงยืนอยู่ที่เดิม เจ้าของร้านก็ยังหุงข้าวเกาเหลียงไม่ทันสุก นักบวชชราให้ข้อคิดแก่เขาว่า อย่ามัวทอดถอนใจให้เสียเวลาเลย จงรีบสร้างคุณงามความดี ดีกว่าลุ่มหลงทะเยอทะยาน ชีวิตนั้นแท้ที่จริงก็เหมือนความฝัน ซึ่งสั้นเพียงชั่วขณะหุงข้าวเกาเหลียงไม่ทันสุกเท่านั้นเอง ถ้อยคำนี้จึงกลายมาเป็นคำพังเพยที่ใช้เพื่อให้มุมานะทำงานและความดี อย่ามัวแต่ฝันอยู่เลย